แกะความคิดของ CEO ระดับโลกนะครับ วันนี้โอป้าจะแกะความคิดของ Sundar Pichai นะครับ ซึ่งเป็น CEO ของ Google นะครับ ให้คุณฟังว่าเขาทำยังไงเขาถึงเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะในเรื่องของการงาน Sundar Pichai นะครับ ตื่นเช้ามานี่จะชอบอ่านหนังสือพิมพ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเสพหนังสือพิมพ์เนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เขาได้รับข่าวสารและโฟกัสเกี่ยวกับโลกของธุรกิจครับว่าโลกณปัจจุบันมันเกิดอะไรเพื่อที่จะนำมาปรับแผนกับธุรกิจของเขา และแน่นอนครับ คนนี้เนี่ยก็จะมีพฤติกรรมที่เหมือนกับเศรษฐีหลายๆคนครับ ตื่นเช้ามาจะกินอาหารที่ง่ายๆนะครับ ก็คือกินออมเล็ตกับชานะครับ เขาจะไม่กินอาหารยุ่งยากเลยนะ ถ้าคุณสังเกตว่าคุณฟังมาหลายคนละ คนสำเร็จที่ว่าป้าเล่าให้คุณฟังเนี่ยกินอาหารเช้าง่ายๆหมดเลย คือแบบทำอะไรคือไม่ได้ว่ารีบนะ บางคนอาจจะคิดมากว่าเฮ้ย รวยแต่ไม่มีเวลากินอาหารดีๆเลยเหรอวะเขามีนะครับ แต่ว่าในเวลา work นะครับ ก็คือ work นะครับ play ก็คือ play อ่ะ คือฝรั่งเขาจะเป็นแบบว่า work hard play hard ประมาณนี้นะครับ ถ้าช่วงเวลาไหนที่เขาจะต้องแบบแบบ vacation นะครับ หรือแบบไปพักผ่อนอะไรเงี้ยเขาก็จะเต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเวลางานเขาก็จะกินนะครับ ไม่ได้รีบก็กินแบบทั่วๆไปกินอาหารที่เรียบง่ายนะครับ แล้วหลังจากนั้นพอเข้าที่ทำงานครับ สิ่งที่ทำให้มีคนอยากทำงานกับ Google เยอะที่สุดก็คือ CEO นี่แหละครับ เพราะว่าเขาเป็นคนที่รับฟังความคิดเห็นพนักงาน คุณลองคิดดูสิ คุณหลงทางก็มี Google Map คุณแปลไม่ออกก็มีเป็น Google แปลภาษา คุณอยากรู้อะไร คุณก็ค้นหาใน Google ใช่ไหม Google ก็จะมีคำตอบ แล้ว Google ก็ลิงก์นะทุกแพลตฟอร์มมาให้กับคุณได้ แน่นอนครับ ไม่ได้เป็นไอเดียของเขาเป็นคนเดียวครับ เป็นไอเดียของพนักงาน แน่นอนการรับฟังความคิดเห็นพนักงานเป็นสิ่งสำคัญมากครับ ถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณมีทีม ทีมขายออนไลน์นะ หรือเป็นทีมแบบเซลล์แบบออฟไลน์ หรือพนักงานขายนะครับ หรือคุณต้องดูแลทีมงานเนี่ย รับฟังความคิดเห็นพนักงานนะ บางคนแบบ ต้องเอาตัวฉันเป็นตัวตั้งตัวตี ความคิดเห็นฉันคือเด็ดขาด แต่จริงๆแล้วเนี่ยบางทีมุมมองคุณอาจจะเห็นแค่มุมมองเดียวครับ แต่ว่า Sundar Pichai นะครับเขาก็รับฟังความคิดเห็นพนักงานทำให้เขาเป็นคนที่มีความสุขมากๆในเรื่องการทำงาน และทิ้งท้ายนะครับ ข้อคิดที่เขาฝากไว้นะครับ ก็คือว่าวันนี้เนี่ยไม่มีใครหรอก perfect มีแต่เราอะที่ดีที่สุดในแบบที่เราเป็น เราควรใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์นะครับ และนั่นก็เป็นแนวคิดของ CEO อย่าง Google นะครับสำหรับใครชอบนะครับ การสรุปแบบนี้พิมพ์คำว่าชอบครับ อาหารสมองวันละนิดนะ คุณสามารถติดตามได้ที่ YouTube โอปป้าอิสานนะครับ และแน่นอนครับ วันนี้ขอบคุณครับ โอปป้าอิสาน สวัสดีครับ